ข้อ สี่ ที่อยู่ปัจจุบัน ให้อพม.กรอกที่อยู่อาศัยปัจจุบันของผู้ประสบปัญหา โดยดูจากที่อยู่ที่ผู้ประสบปัญหาอยู่กิน และนอนพักอาศัยด้วยกันเป็นหลัก ติดต่อผ่าน หากผู้ประสบปัญหาไม่สามารถดำเนินการได้ด้วยตนเอง สามารถเพิ่มข้อมูลผู้ติดต่อเพิ่มเติม เพื่อให้ทางหน่วยงานสามารถติดต่อผ่านบุคคลนั้นได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผู้ประสบปัญหามีผู้ดูแล สามารถใส่ข้อมูลผู้ดูแลผู้ประสบปัญหาได้เลย แต่ในกรณีที่ไม่มีผู้ดูแล สามารถใส่ข้อมูลของอพม.ที่ดูแลผู้ประสบปัญหานั้นๆได้เลยค่ะ ที่มาของรายได้ ให้อพม.เลือกที่มาของรายได้ตามหัวข้อที่กำหนด หากผู้ประสบปัญหาได้รับเบี้ยหรือสวัสดิการจากรัฐ นับว่าเป็นรายได้ที่ผู้อื่นให้ เช่นเดียวกับรายได้ที่พ่อแม่ส่งให้ หรือลูกส่งให้ สมาชิกในครอบครัว ให้อพม.กดที่ปุ่ม เพิ่มสมาชิกในครอบครัว และกรอกข้อมูลตามจริง โดยให้ท่านกรอกเฉพาะสมาชิกที่อยู่อาศัยในบ้านหลังเดียวกัน ไม่ใช่สมาชิกที่อยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกันค่ะ